สการพระคุณเจ้าแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะ มนนะคะวิมลโลสถิตมณฑลก็เป็นเด็กวัดที่นี่แล้วคนที่ชักนำมาก็คือรุ่นที่51คือ คุณตุ่น ซึ่งอยู่แผนกอาหารนั้นก็รู้จักกันจากที่นี่นะคะตอนแรกเขาก็เชิญหลายครั้งชวนหลายครั้งเราก็ไม่ว่างว่ามันน่าเราไม่น่ามีเวลาขนาดนั้นอะไรประมาณนั้น ก็เลย ทีนี้ก็มีคุณตุ๊กอีกคนหนึ่งก็ซ้ำมาอีกพี่มนต้องมาได้แล้วนะเวลาของพี่ถึงแล้วเพราะว่าเราเคยสมัครเรียนที่สาขาหนึ่งดร.อำนวยเมื่อปี 2543 สาขาแรกเพิ่งมีจากหลวงพ่อวิริยังปรากฏว่าโดนปฏิเสธ นะคะโดนปฏิเสธเพราะว่าตอนนั้นเพิ่งรักษาการป่วยจิตเวชเขาบอกเขารับไม่ได้ เราก็เลยก็คงไม่ใช่ที่ของเราอะไรประมาณนั้นแต่ก็มีความสนใจในศาสนาแต่เป็นสายอ่านไม่ใช่สายปฏิบัติอ่านเยอะอ่านประวัติหลวงพ่อใดๆอะไรวิธีการนั่นนี่อะไรสารพัดแล้วทีนี้คนใกล้ตัวก็คือพี่สาวแล้วก็หลาน เรียนทุกคน <laughs> เรียนตั้งแต่รุ่น20กว่าอะไรทั้งหลายเราก็จะได้ยินเรื่องเหล่านี้มาตลอดแล้วก็มีโอกาสไปทำบุญที่วัดธรรมก็บ่อยแล้วก็ที่นี่2ที่ แล้วก็ในเมื่อ เพื่อนๆเขาก็อยากให้เรามาเรียนเราก็เลยเอามาสักครั้งหนึ่งตอนนั้นไม่รู้ว่า6เดือน <laughs> เขาลงทะเบียนให้เสร็จมาเรียน6เดือน จะรอดไหมเนี่ย <laughs> จะรอดไหมเนี่ยมาก็ ตายแล้วเรารู้ว่าปลายปีเราจะยุ่งมาก2เดือนเพราะว่าจะมีลูกหลานมา จากทางอื่นซึ่งเราต้องดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพยายามมาบ่อยๆในช่วงแรกเพื่อนๆก็บอกว่าอุ๊ยขยันจังอะไรบอกไม่ใช่ปลายปีฉันต้องโดดเยอะแน่ก็คิดว่าอย่างนั้นแต่พอเอาจริงเราก็ปลีกตัวมาได้แล้วก็ ที่นี่เหมือนบ้านหลังที่สองก็คือว่าเรามาก็เหมือนมาเจอ พี่น้องเพื่อนฝูงหรืออะไรต่างๆแล้วก็ประทับใจพวกพี่ๆที่ดูแลแล้วก็เห็นเขาแบบ อู้ทำไมก็แบบ ทุ่มเทมากเลยอะแล้วก็แบบว่าพยายามที่จะทำอาหารอร่อยล่อหลอกเราทุกอย่าง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย อะไรประมาณนั้นเบาหวานขึ้นนะคะมางานนี้ ก็เลยว่าแต่ก็ พออ่านพอได้เรียนก็มันไม่ยากมันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดนะคะแล้วก็มันเหมือนมีครูบาอาจารย์และเราปฏิบัติได้ถูกต้องจากการแบบ นอนไม่ค่อยหลับนับแกะนับอะไรก็เป็นภาวนาพุทโธแทนก็นอนได้ดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีประโยชน์ได้เจอสติเวลาขับรถแล้วโมโหหรืออะไรแล้วมันมีข้อหนึ่งที่อ่านแล้วก็ขำก็คือประโยชน์ของสมาธิคือระงับความร้ายกาจ ขำตั้งแต่แรกเลยบอกฮะระงับความร้ายกาจอะไรอย่างเงี้ยบอกเข้าท่าดีเหมือนกัน มีแค่นี้ก็สุดท้ายอยากจะขอบคุณ ทุกสิ่งในโลกนี้คือสถาบันพระอาจารย์หลวงพ่อแล้วก็ธรรมสถาน พี่ๆครูบาอาจารย์จิตอาสาทุกท่านนะคะที่เสียสละมากๆเราก็แค่มาเรียนกลับบ้านจบแต่พวกพี่ๆเขายังอยู่แต่ที่ลำบากใจคือต้องทำต่อ <laughs> เป็นจิตอาสาแทนเราก็ยินดีนะคะก็มีความสุขที่มาอยู่สถานที่แห่งนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ